สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับมาพบกันเป็นคลิปที่สองนะครับของเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อของ New Mazda สามนะครับเป็นตัวห้าประตูนะครับแฮชแบ็ก นะครับถ้าเป็นตัวสี่ประตูมันจะเป็นล้อลายใกล้เคียงกันนะครับแต่เป็นล้อสีบรอนซ์ นะครับลายมันจะแหลมๆก็หน่อยอันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับเป็นตัวห้าประตูนะล้อสีดำๆตัวนี้เป็นล้อเดิมแท้นะครับติดรถ New Mazda สามตัวล่าสุดเลยนะครับลูกค้าก็สอบถามมากันเยอะนะครับถามว่าล้อลายนี้มีอยู่ไหมผมก็เอามาลายให้ดูเลยละกัน นะครับว่าร้านเราก็มีของอยู่นะนะครับแล้วก็เป็นล้อแท้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีสัญลักษณ์มาด้าอยู่ นะครับมาด้านะนะครับเป็นขอบสิบแปดนะครับขอบสิบแปดตัวนี้ขอบสิบแปดกว้างเจ็ดถ้าผมจำไม่ผิดอ่านี่นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้า นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้านะ นะครับล้อเดิมแท้เลยนะครับ สวยงาม นะครับ ล้อตัวนี้นะครับความกว้างเจ็ดนิ้วนะนะครับเป็นขอบสิบแปดนะครับแต่ถ้าคุณไปเทียบกับพวกรถแคมรี่มันจะขอบสิบแปดเหมือนกันแต่กว้างแปด นะครับถามว่ามันต่างกันทำต่างกันได้ยังไงทำไมมันถึงต่างกันก็ง่ายๆเลยคือกำลังเครื่องยนต์ นะครับมันไม่เท่ากันนะครับถ้าเกิดว่าคุณยิ่งใส่ล้อหน้ากว้างมันก็ต้องยิ่งใช้กำลังเครื่องยนต์เยอะขึ้นนะครับมาด้าเขาดีไซน์มาแบบนี้นะครับแต่ถ้าถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมเพียงพอนะครับทุกอย่างมันคำนวณมาหมดแล้ว นะครับตัวนี้เป็นขอบสิบแปดกว้างเจ็ดนะครับข้อดีของมันคือไม่กินน้ำมัน นะครับผมบอกได้เลย นะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยเคยขับล้อที่หน้ากว้าง นะครับกับหน้าแคบมานะครับในรถคันเดียวกันนะครับในความเร็วที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันเนี่ยผมบอกได้เลยไม่ต่างกัน ล้อที่เป็นหน้าแคบกว่าเนี่ยใช้งานดีกว่าด้วย นะครับอ่าก็คือบางทีล้อหน้าใหญ่ก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะนะครับตัวนี้ นะครับใส่ได้กับรถ Mazda นะครับห้ารูน็อตนะครับได้ทุกคัน นะครับเอาไปใส่ของตัว Elegant นะครับตัว Mazda สามนะครับตัวก่อนได้หมดนะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรนะครับติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ